สวัสดีครับพี่น้องหมอปลายชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งจวดจังครับครับผม ครับเช้านี้ก็ตีปลากระสูบเช่นเคยครับผมตีปลากระสูบเช่นเคยนี่ครับสถานที่ก็อ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าปลากระสูบก็ เริ่มกินเบ็ดครับพี่น้องเริ่มกินเบ็ด เราก็มาหาปลากระสูบไปไว้หมักทำปลาร้าครับผม ทำปลาร้าก็ วันนี้ก็ใช้เหยื่อซิงกิ้งเหมือนเดิมครับผมใช้เหยื่อซิงกิ้งเหมือนเดิม เพราะว่าปีที่แล้วเคยใช้เหลี่ยมครับโอ้มันเมื่อยครับการดึกเหลี่ยมเนี่ย ดึกเหลี่ยมลงไปลึกๆแล้วก็ลากเข้ามาครับเหลี่ยมปลามันก็กินเหมือนกันครับผม แต่ว่าสู้ซิงกิ้งไม่ได้ครับถ้าประเภทตีหน้าดินครับช่วงที่ปลากระสูบมันกินเบ็ดนะเฮ้ผมลงไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ดูที่ว่าจะมีอะไร ติดไม้ติดมือหรือเปล่าครับสำหรับ อี พี นี้ไปครับพี่น้อง ถือเคล็ดครับลงไปตีเปล่าๆก่อนครับ กระชังค่อยตามลงไปทีหลังครับผม กระชังค่อยตามลงไปทีหลังถ้ามันถูกปลา เพราะว่าเคยตีปลากระสูบแล้วครับเอากระชังลงไปด้วยนี่โอ้ยไม่ถูกเลยครับผม
สิไปหน้าอีกกลุ่ม เขาลมเอาไฟ อันเดียกินแล้วกินแล้ว อันได้เกาโลด
ตีไปหลายเมื่อยกว่าปลาจะกินเบ็ด มันก็เป็นเวลาเหมือนกันครับพี่น้องปลากินเบ็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะกินทุกเวลา ตัวแรกครับผม ครับน้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาอีกแล้ว ไม้สองตามมาครับผมไม้สองตามมา เอาครับน้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาแล้วครับผมมาอีกแล้ว โอ้โห มาแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว มาแล้วครับมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว โอ้ พี่น้องอีกแล้ว มาพี่น้องมาแล้วครับผมมาอีกแล้ว อืม คือบอกว่า โอ้ย
พี่ก็ว่าไปเที่ยวตัวใหญ่นะ
นี่แต่
ทั้งหน้าบ่ล่ะ
ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว มาครับพี่น้องมาแล้วมาครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัด มามา รอ โอ้ กินน้ำกินท่าครับผม เหนื่อยกินห่างครับวันนี้ลมแรง ถ้าลมพื้นผิวแรงเนี่ยปลามันจะไม่ค่อยกินเบ็ดครับพี่น้องเหยื่อปลอม ลมนิ่งๆเนี่ยมันจะกินเบ็ดนี่ครับมีพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านอยากจะดู สภาพเหยื่อปลอมครับนี่ครับเหยื่อ sinking ครับตัวงี้ครับพี่น้อง ตัวงี้ครับผมตัวละร้อยยี่สิบมันจะมีสีเขียวสีเหลืองสีขาว แล้วก็สีชมพูหมานทุกตัวเด้อหมานทุกตัวถ้าตีถูกฤดูกาลของปลากระสูบครับผมหมานทุกตัว แต่อยู่ที่จังหวะจริงบางคนไปลงอ่าวเลือกอ่าวผิดชีวิตเปลี่ยนครับ ตีจน กล้ามขึ้นก็ไม่ได้ปลาครับผมตีจนเซก็ไม่ได้ปลา ช่วงมันจะกินมันกินเอากินเอาครับผม แต่ถ้าตีไม่ถูกถูกช่วงอะตีไปสักสิบยี่สิบทีถ้าไม่ถูกก็หนีเลยอย่าไปอยู่ แต่เป็นหน้ามีนาเมษาเนี่ย popper ลงครับ popper ตัวใหญ่เนี่ยโอ้สนั่นถ้ามีปลากระสูบตัวใหญ่นะ การตี popper มันกว่าตีตัวนี้ครับผมตี popper มันกว่าอีก เฮ้ผมกินน้ำกินท่าครับ ผมนี่ไม่ใช่มืออาชีพหรอกครับพี่น้องผมไม่ใช่มืออาชีพในการหาปลาแต่ผมชอบครับผมชอบมีความชอบ ฤดูใส่เบ็ดผมก็ชอบใส่เบ็ดครับหน้าทำนาเนี่ยชอบใส่เบ็ดอยู่ ชีวิตก็ต้องอยู่หาอยู่หากินนะครับพี่น้องเกษตรกรบ้านเรา มาครับภาคบ่ายครับพี่น้องภาคบ่าย ภาคบ่าย ออกไปหว่านปุ๋ยครับ ก่อนออกไปหว่านปุ๋ยขอดึกปลาสักหน่อยครับผมดึกปลาสักหน่อย ปลาเมื่อเช้าเราก็แช่ไว้ตรงกระชังนู้นนะครับแช่ไว้ในน้ำแล้ว ได้ไม่เยอะครับเมื่อเช้าเนื่องจากว่าลมแรง ตอนนี้บ่ายก็ลมก็ยังแรงอยู่ครับ เจ๊ผมลงไปจวดดูเผื่อมันติดอีกสักสองสามตัวบัดลังคนอยู่ว่าโอ้ยน่ะกุ้งตีปลาขึ้นมาเนี่ยแบบผมไปดึกเบิ่งดึกจนเซ่ก็บ่ถือปลาจักตัว แล้วแต่สถานการณ์ครับพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เหยื่อพร้อมครับ บ่แม่นมันสิถือตลอดเด้ครับ การเลือกเอาก็สำคัญครับ การเลือกเอาก็สำคัญ เลือกเอาผิดชีวิตเปลี่ยนครับผมเลือกเอาผิดชีวิตเปลี่ยน การตีปลากระสูบครับถ้ามันไม่กินเนี่ย ดึกจนเซ มันก็ไม่ได้ครับผมถ้ามันจะไม่กินนะปลากระสูบถ้ามันจะไม่กิน ดึกจนเซมันก็ไม่กินครับผม หรือว่าจะตีเหยื่อ sinking หา action ครับ สะบัดจนข้อแทบหักเนี่ยก็ไม่ได้ปลาครับผมก็ไม่ได้ปลา ถ้าปลามันไม่กินเบ็ดครับผมถ้า มาตกในช่วงเวลาที่ปลาไม่กินเบ็ด สะบัดหา action จนข้อมือหัก จ้างมันก็ไม่กินครับ เห็นตัวอย่างแล้วนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่ามันจะกินทุกวัน นี่ครับผมมาตีไว้เมื่อเช้าก็ได้ประมาณ มีอยู่ครับโอ้ มีอยู่ประมาณครึ่งโลครับผมน่าจะเกือบกิโลแล้วครับเนี่ยตีเมื่อเช้า ตีเมื่อเช้า ก็ยังพอได้อยู่ครับวันนี้ ตีในช่วงเช้าละช่วงบ่ายมันไม่กินลมแรง เมื่อเช้าลมมันไม่แรงขนาดนี้ครับผม ยังพอได้อยู่แค่นี้นะครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับผมจุดจวด